เรื่องราวใน EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสุดโหดที่เกิดขึ้นภายในรัฐ alaska EP นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นคดีแรกเลยนะครับที่เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับ alaska เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องราวใน EP นี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อผม diamond phachara
และฝนปัญญวดีค่ะ กับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
156 ครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับ
ลึกลับจับมาเล่าของเราเนี่ยมี3ช่องทางแล้วนะเพื่อนๆนะคะ ใครสะดวกแพลตฟอร์มไหนเนี่ยก็ไปตามกันได้เลยเนาะ
วันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันนะครับไดมอนด์ต้องขอแบบอยากจะประชาสัมพันธ์หรืออยากจะอวดก่อนนะว่าวันที่
อวดว่า
14 กุมภาพันธ์นี้นะครับหรือว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเราจะมีคลิปพิเศษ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 ที่สุดและใน moment ชีวิตของพวกเรานะครับและอยากจะบอกเพื่อนๆ spoil ได้แค่นี้แล้วกันแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาดูคลิปที่หน้าช่องของพวกเราได้สะอึก เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูคลิปของพวกเราได้ที่หน้าฟีดเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาดูกันนะครับสำหรับคลิป EP พิเศษนี้ของพวกเรา
ใช่แล้วเพราะว่าฝนเนี่ยลองดูไปรอบหนึ่งแล้วนะน้ำตาไหลเลยเพื่อนๆแต่ยังไม่บอกแล้วว่ามันคือคลิปอะไรนะคะเดี๋ยวต้องไปรอติดตามเอา
พูดขนาดนี้คนเขารู้กันหมดแล้วแหละ
<laughs>
โอเคก็เพื่อนๆมารอดูกันนะครับสำหรับคลิปในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับใครที่ชอบมากๆนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับเพราะเพื่อนๆบางคนเนี่ยดูกันแล้วแต่ไม่ได้กดปุ่มติดตามเยอะแยะเลยนะครับ
ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยเรื่องราวคดีใน alaska เนี่ยมันจะโหดหรือว่ามันจะแปลกขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูค่ะ
ในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 1983 ในรัฐ alaska ของประเทศสหรัฐอเมริกา มีชายคนหนึ่งนะครับได้ขับรถไปตามถนนเปลี่ยวเส้นหนึ่ง ในขณะนั้นเนี่ยดูเหมือนกับไม่มีอะไร ข้างทางเนี่ยเป็นเพียงแค่ป่าและทุ่งน้ำแข็งตามถนนเปลี่ยวปกติทั่วๆไป จู่ๆนะครับก็มีเด็กสาววัยประมาณ 20 ปีเนี่ยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากข้างทางนะครับ ชายคนนั้นเนี่ยไม่รอช้านะรีบจอดรถแล้วเข้าช่วยเหลือในทันทีเธอเนี่ยวิ่งมาในลักษณะที่ว่าถูกใส่กุญแจมือเอามือไขว้หลังไว้แบบนี้นะครับแล้วร่างกายของเธอเนี่ยถูกซ้อมมาอย่างหนักสภาพของเธอเนี่ยแย่เอามากๆเธอกำลังตกใจกลัวเหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆเลยแล้วในขณะนั้นนะครับชายคนนั้นเนี่ยก็ได้มองไปด้านหลังของเธอนะแล้วก็ได้เห็นว่ามีเงาของชายปริศนาคนนึงเนี่ยกำลังวิ่งตามเธอมาอยู่ไกลๆในป่าชายผู้หวังดีคนนี้นะครับจึงรีบเข้าช่วยเหลือเธอพาเธอขึ้นรถและขับรถหนีไปอย่างทันทีและชายปริศนาคนนั้นก็ได้หายตัวไป เขานะครับขับรถพาเธอเข้าไปในเมืองและโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อเข้าแจ้งความในทันทีผู้หญิงคนนี้นะครับเธอได้เล่าว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นคุณโสนะครับโดยที่อายุเพียงแค่18ปีเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาทำงานนี้ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองนะครับในรัฐ alaska เนี่ยมักจะมีข่าวผู้หญิงค้าบริการหรือว่าผู้หญิงที่อยู่ตามถนนเปลี่ยวเนี่ยถูกฆาตกรรมนะครับแล้วนำเอาศพเนี่ยไปทิ้งไว้ตามป่าหรือไปทิ้งไว้ในที่รกร้างต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตามจับตัวของคนร้ายไม่ได้ย้อนกลับมาที่ผู้หญิงคนนี้นะครับเด็กสาวคนนี้เนี่ยได้เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าก่อนหน้านี้หลายวันเลยเธอได้นัดเจอกับลูกค้าคนหนึ่งนะครับเพื่อรับงานโดยที่เธอเนี่ยได้รับเงินค่าจ้างในครั้งนั้นเนี่ยสูงถึง 6,000 บาทเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่ว่าจำนวนเงินมันสูงขนาดนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจนะครับคิดว่าลูกค้าเนี่ยก็คงมีกำลังจะจ่ายก็เลยตกลงรับงานนั้นไปแต่ปรากฏว่าพอเธอถูกพาขึ้นรถไปนะครับเธอถูกลูกค้าคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลยแล้วก็จับตัวเธอนะครับกลับไปยังบ้านพักของเขาซึ่งเธอเนี่ยไม่สามารถจะหนีไปได้เลยจากชายคนนั้นเพราะว่าชายคนนั้นเนี่ยชักปืนขึ้นมานะครับแล้วก็ขู่ที่จะฆ่าเธอทำให้เธอเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องไปบ้านพักพร้อมกับเขาในวันนั้นเมื่อไปถึงที่บ้านพักของชายคนนั้นนะครับชายคนนั้นเนี่ยจับเธอใส่กุญแจมือนะครับแล้วใช้โซ่เนี่ยล่ามคอเธอไว้ที่ห้องใต้ดินและหลังจากนั้นก็ลงมือข่มขืนเธอแบบนี้นะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวันทุกวันนะ แถมที่สำคัญเนี่ยเธอยังโดนผู้ชายคนนี้นะครับซ้อมทุกวันด้วยนะซึ่งเธอเนี่ยไม่สามารถจะหนีไปไหนได้เลยเพราะว่าโดนล่ามไว้แบบนั้นนะครับแล้วชายคนนี้มักจะเอาปืนเนี่ยมาขู่ที่จะฆ่าเธอทำให้เธอเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ที่นั่นต่อไปในห้องใต้ดินแห่งนั้นนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆชายคนนี้นะครับก็ได้บอกกับเธอว่าจะขับรถพาเธอเนี่ยไปที่ไหนสักที่หนึ่งเธอนะครับจึงคิดหาทางที่จะหลบหนีให้ได้เพราะว่าเธอเนี่ยกลัวว่าเอ๊ะถ้าเราไปกับชายคนนี้เนี่ยขนาดอยู่ที่บ้านอย่างนี้เรายังโดนซ้อมขนาดนี้เลยถ้าเราไปเราไม่รู้ว่าจะรอดชีวิตกลับมาหรือเปล่าเธอจึงพยายามที่จะคิดหาวิธีนะครับทุกทางเพื่อที่จะหลบหนีให้ได้ชายคนนี้นะครับขับรถพาเธอเนี่ยไปยังโรงเก็บเครื่องบินเล็กๆแห่งหนึ่งหลังจากจอดรถภายในโรงเก็บเครื่องบินแห่งนั้นนะครับชายคนนี้ก็ได้ลงไปทำธุระอะไรบางอย่างกับเครื่องบินที่อยู่ภายในโรงเก็บนะครับเธอเนี่ยอาศัยโอกาสจังหวะนั้นเองนะรีบเปิดประตูรถในท่าไขว้หลังนั้นแบบนั้นแหละพยายามหาทางหลบหนีอยู่แล้วก็เลยเปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลยชายคนนั้นที่ความตกใจนะครับพยายามที่จะวิ่งไล่ตามเธอจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ที่คนขับรถบรรทุกคนนั้นเนี่ยมาช่วยเด็กสาวคนนี้เอาไว้ทีแรกนะครับตำรวจได้ฟังเรื่องราวที่เธอเล่าเนี่ยตำรวจไม่ค่อยจะเชื่อสิ่งที่เธอเล่าสักเท่าไหร่นะครับเพราะเขาเนี่ยคิดว่าบางทีเธออาจจะแต่งเรื่องเพื่อที่จะหลบหนีจากการทำงานของพวกเหล่าแมงดาที่ทำงานในซ่องหรือเปล่าแต่สุดท้ายนะครับเธอได้เล่าถึงรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเจอสถานที่ต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับ ทำให้ทางตำรวจเนี่ยก็ค่อยๆเชื่อไปทีละนิดทีละนิดนะเธอเนี่ยได้เล่าให้กับตำรวจฟังนะครับว่าในบ้านหลังที่เธอถูกจับไปขังเนี่ยเต็มไปด้วยหัวสัตว์สตัฟเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยแถมยังมีปืนสำหรับล่าสัตว์นะครับแขวนอยู่ในบ้านเยอะแยะอีกแต่ตำรวจเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าไอ้บ้านแบบนี้ที่ alaska นะครับมันมีเยอะแยะมากมายเลยมีอะไรที่พอจะเจาะจงเป็นสถานที่แห่งอื่นได้อีกไหมเธอนะครับจึงได้เล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับโรงเก็บเครื่องบินแห่งนั้นนะครับแล้วก็ได้เล่าถึงรูปพรรณสันฐานของเครื่องบินที่อยู่ภายในโรงเก็บนั้นเพราะว่าเธอเนี่ยจำได้ค่อนข้างแม่นยำซึ่งพอตำรวจนะครับนำเอารูปพรรณของเครื่องบินลำนั้นเนี่ยไปตรวจสอบดูปรากฏว่าไปพบเจอมันแมทช์กับเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านาย Robert Hansen นั่นเองนาย Robert Hansen คนนี้นะครับเกิดในปี 1939 ที่ไอโอวาของสหรัฐอเมริกาโดยที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นผู้อพยพมาจากเดนมาร์กนะครับแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วพ่อของเขานะครับก็เป็นเจ้าของร้านขายขนมปังแห่งหนึ่งโรเบิร์ตนะครับตอนเด็กๆเขาเป็นคนที่หน้าตาไม่ค่อยดีแถมยังพูดจาติดอ่างอีกนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยมักจะถูกเพื่อนๆในวัยเด็กนะบูลลี่อยู่ตลอดส่งผลให้เขาเนี่ยเป็นเด็กเก็บกดมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าถูกแกล้งถูกกดขี่ข่มเหงไปจีบผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่ชอบเพราะว่าเขาหน้าตาไม่ดีนั่นทำให้เขาเนี่ยเก็บกดแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะครับพอโตขึ้นมาอีกหน่อยนะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาจึงได้ชอบล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจเหมือนกับใช้การล่าสัตว์เนี่ยเป็นที่ระบายอารมณ์ของเขาพอเขาอายุได้18ปีนะครับเขาก็ได้เข้าสู่กองทัพนะแล้วก็ได้แต่งงานกับภรรยาคนแรกแล้วพอมาช่วงอายุที่เขา21เนี่ยเขาได้ไปก่อเหตุเผารถโรงเรียนนะครับกับเพื่อนๆนะส่งผลให้เขาเนี่ยถูกจับกุมนะครับแล้วภรรยาคนแรกของเขาคนนี้เนี่ยก็ได้เลิกรากับเขาไปซึ่งเขาไม่ได้โดนแค่นั้นนะครับเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนแถมยังถูกติดคุกอีกด้วยเขาก็ได้ติดคุกอยู่ได้ประมาณ20เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากออกมาจากคุกเนี่ยเขาก็ได้ออกมาก่อเหตุปล้นบ้างจี้คนบ้างอะไรแบบนี้นะยังไม่ละนิสัยโจรจนกระทั่งพอมาในปี 1967 นะครับเขาได้ย้ายมาอยู่ที่รัฐ alaska แห่งนี้แล้วก็ได้แต่งงานใหม่พร้อมกับมีลูกอีก2คนหลังจากการแต่งงานใหม่และมีลูกเนี่ยเขาก็ได้เปิดร้านขายขนมปังนะครับที่นั่นเองเนี่ยเขาใช้ตรงนั้นนะเป็นหน้าฉากในการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคุณพ่อที่มีความอบอุ่นเป็นเจ้าของร้านขนมปังที่มีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมายแถมยังมีคนเนี่ยนับหน้าถือตาเขาเป็นอย่างมากอีกด้วยจนกระทั่งมาถึงวันที่เกิดเหตุขึ้นกับคุณโสคนนี้นะครับก็คือเด็กสาวอายุ18นั่นเองตำรวจนะครับที่ได้รับเบาะแสมาว่าเป็นเครื่องบินของนายโรเบิร์ตใช่ไหมตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะตำรวจนะครับก็เลยได้เดินทางไปยังบ้านของนายโรเบิร์ตคนนี้เมื่อเข้าไปนะครับตำรวจเนี่ยไปพร้อมกับคุณโสนะเพื่อที่จะให้คุณโสคนนี้เนี่ยได้ชี้นะครับว่าที่นี่เนี่ยใช่ที่ที่เธอถูกขังหรือเปล่าปรากฏว่าพอเข้าไปปุ๊บเธอบอกว่าบ้านหลังนี้นี่แหละที่เธอถูกขังตำรวจนะครับจึงค้นบ้านภายในบริเวณรอบๆแล้วปรากฏว่าไปเจอแผนที่ของรัฐ alaska นะแปะอยู่ที่กำแพงด้านหนึ่งมันแปลกตรงไหนรู้ไหมครับตรงที่ว่าแผนที่นั้นเนี่ยมันมีการปักหมุดอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งมันก็ดูเหมือนกับไม่มีอะไร ตอนแรกตำรวจก็สงสัยนะว่าเอ๊ะเขาปักหมุดเพื่อจะทำอะไรกันแน่แต่ตำรวจที่ไปด้วยในวันนั้นนะครับเขาเนี่ยดันจำได้ว่าตำแหน่งที่ปักหมุดไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยมันตรงกับจุดที่ไปพบกับศพของหญิงปริศนานะครับที่ถูกฆาตกรรมแล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้หลายต่อหลายรายเลยทีเดียวนั่นมันยังส่งผลให้ทางตำรวจนะครับค้นบ้านเขาอย่างละเอียดเลยเพื่อที่จะตามหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนร้ายจากคดีฆาตกรรมหลายๆคดีหรือเปล่า แล้วปรากฏว่าตำรวจนะครับก็เจอทรัพย์สินของผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและตรงนี้นี่เองที่ทำให้นาย Robert hansen คนนี้นะครับต้องจำนนต่อหลักฐานการเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องในคดีนี้เขาเนี่ยถูกส่งตัวกลับไปยังโรงพักเพื่อสอบสวนต่อไปและตรงนี้นี่เองแหละที่จะทำให้ทางตำรวจและคนใน alaska เนี่ยจะต้องหวาดกลัวกับสิ่งที่เขาเนี่ยเคยทำลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะครับในวิเคราะห์เคสว่าเขาเนี่ยทำอะไรลงไปและเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อไปกันแน่ไปฟังกันในวิเคราะห์เคสนี้ได้เลยครับ
หลังจากที่นาย Robert hansen ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องมีการจับตัวเขาแล้วก็ไปทำการสืบสวนอย่างทันทีเลยนะซึ่งแน่นอนว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คงจะไม่รับสารภาพอย่างแน่นอนถ้าหากว่าไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำจนสุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยก็ได้เอาหลักฐานทุกอย่างนะที่รวบรวมมาได้มาทำการยืนยันเลยว่าเนี่ยหลักฐานขนาดนี้แล้วเนี่ยยังจะไม่ยอมรับอีกเหรอจนสุดท้ายเขาก็ต้องสารภาพอยู่ดีเพราะว่าจำนนต่อหลักฐานนั่นเองหลังจากนั้นโรเบิร์ตก็ทำการสารภาพนะว่าเขาได้ลงมือฆาตกรรมหญิงสาวที่พบจริงแล้วก็ได้มีการเล่าเรื่องราวก่อนที่เขาจะมาอยู่ alaska ด้วยคือจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ที่นี่หรอกแต่ด้วยความที่บอกว่าเขาต้องการที่จะมาหาที่สงบๆเนาะก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่ alaska นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ตัวเขาเองจะย้ายมาอยู่ alaska เขาก็ได้มีการก่อเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการขโมยอะไรประมาณนี้เนี่ยอยู่บ้างแล้วนะและที่สำคัญก็คือตัวเขาเองยังเคยถูกจับในข้อหาข่มขืนผู้หญิงอีกด้วยแต่ว่าณตอนนั้นก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะผู้หญิงที่เขาได้ทำการข่มขืนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโสเภณีหรือว่านักเต้นระบำเปลื้องผ้าอะไรทำนองนี้โดยในสมัยก่อนเนี่ยก็อย่างที่เคยได้เล่าไปอะเนาะว่าผู้หญิงที่ทำงานลักษณะประมาณนี้ตำรวจจะไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นพอโรเบิร์ตได้ย้ายมาอยู่ที่ alaska แล้วเขาก็ทำตัวเหมือนกับผู้ชายที่ปกติเลยทีเดียวเพราะว่าเขาเนี่ยได้เปิดร้านทำขนมอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกๆของเขาชีวิตดูมันก็เหมือนกับปกติเนาะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบจะบอกได้เลยนะว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องแต่มันก็จะมีงานอดิเรกบางอย่างนะที่บ่งบอกได้ว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะแปลกๆอยู่นั่นก็คือ การล่าสัตว์นั่นเอง ซึ่งงานอดิเรกเขาเนี่ยแน่นอนว่าพอด้วยความที่เขาล่าสัตว์ ลักษณะในบ้านของเขาก็จะมีทั้งปืนไรเฟิลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว รวมถึงหัวสัตว์ที่ถูกสตาร์ฟไว้อีกด้วย แต่ฟอก็ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วที่ alaska เนี่ยการที่ในบ้านมีปืนแล้วก็มีหัวสัตว์ที่ถูกสตาร์ฟไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย เพราะว่าที่นั่นเนี่ยคือผู้ชายส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะชอบล่าสัตว์ โดยเจ้าตัวเองก็รู้นะว่าเมืองเนี่ยมันมีวัฒนธรรมอะไรทำนองนี้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีอาวุธปืนมากมายโดยที่ไม่ตกเป็นเป้าสงสัยอะไรเลย และแล้วเนี่ยการก่อเหตุครั้งแรกของเขาที่ถึงขั้นจะต้องลงมือฆ่าแกงกันเลยทีเดียว ก็เริ่มเกิดขึ้นในปี 1982 ซึ่งณตอนนั้นเองเขาก็ได้เลือกเหยื่อเป็นโสเภณีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเชอรี่มอโร โดยเธอคนนี้เนี่ยทำงานเป็นโสเภณีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ตัวของโรเบิร์ตเองก็ได้ทำการล่อลวงเธอมาแล้วก็บอกว่าจะจ้างงาน แต่สุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็พาเธอมาข่มขืนแล้วก็ปล่อยให้เธอหนีไป แต่ในระหว่างที่เธอหนีไปเนี่ยแหละเขาก็ใช้ปืนแล้วก็ยิงเธอ ซึ่งร่างของเชอรี่เนี่ยก็ได้ถูกพบอยู่ในบริเวณแม่น้ำแห่งหนึ่งนะใน alaska นั่นแหละ ซึ่งกว่าตำรวจจะมาพบศพแล้วก็สืบกันไปสืบกันมา โดยณตอนนั้นเนี่ยคดีนี้มันก็ยังปิดแล้วก็หาตัวคนร้ายไม่ได้นะ ก็ยังคงเป็นคดีปริศนาที่ยังระบุไม่ได้ว่าใครคือคนร้าย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลักฐานชิ้นหนึ่งนะที่ตกอยู่นั่นก็คือปลอกกระสุน.223 อยู่ แต่ณตอนนั้นตำรวจก็ไม่ได้สืบอะไรต่อ เพราะด้วยความที่คนที่ถูกฆ่าไปเนี่ยก็เป็นโสเภณีด้วย แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาเรียกร้องอะไรต่ออะไรประมาณนี้ มันก็เลยกลายเป็นคดีที่ยังหาตัวคนร้ายไม่ได้จนเรื่องราวเนี่ยมันก็ผ่านไปหลายปี แล้วตำรวจในเมืองนี้ก็ยังพบลักษณะเหตุการณ์เดียวกันแบบนี้อีก นั่นก็คือเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะเป็นนักระบำเปลื้องผ้าหรือว่าโสเภณีถูกฆ่าตายแล้วก็ถูกนำร่างเนี่ยทิ้งไว้ตามในป่าอะไรทำนองนั้นเนาะ มันก็มีมาหลายเหตุการณ์เลยทีเดียวแหละ จนกระทั่งถึงเหตุปัจจุบันที่ไดมอนด์ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ว่าตัวเหยื่อรอดมาได้แล้วก็มาฟ้องตำรวจ พอตำรวจเนี่ยเห็นว่านายโรเบิร์ตเป็นผู้ต้องสงสัยปุ๊บเขาก็ได้มีการรื้อคดีก่อนหน้านี้ ตั้งแต่อาชญากรรมรายแรกที่เขาก่อนั่นก็คือเชอรี่ที่ถูกพบศพบริเวณริมแม่น้ำแล้วก็คดีหญิงสาวอื่นๆที่ถูกฆ่าตายและส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพนี้เนี่ยก็ได้มีการรื้อมาใหม่ แล้วก็มาถามนายโรเบิร์ตนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าผู้หญิงเหล่านี้ด้วยหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับอีกนะจนกระทั่งมีการกดดันอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว จนสุดท้ายแล้วเนี่ยลักษณะท่าทีของเขาที่ดูเหมือนกับเป็นคนเจ้าของร้านขายขนมปังที่ดูหน้าตาใจดีเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งอีกหมู่หนึ่งเลย แล้วก็เล่าสารภาพความจริงออกมาทุกอย่าง ด้วยสีหน้าท่าทางที่ดูเหมือนกับว่าพึงพอใจอะไรทำนองนั้น โดยสิ่งที่เขาเล่าเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ได้เกิดทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นคดีผู้หญิงที่เคยเจอมาทั้งหมด ซึ่งรวมๆแล้วที่เขาสารภาพออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นับได้ถึง 17 รายเลยทีเดียว ที่เขาได้ลงมือฆาตกรรมแล้วก็เอาไปทิ้ง โดยลักษณะการก่อเหตุก็จะใกล้เคียงกันหมดเลย ตั้งแต่ step แรกการเลือกเหยื่อ ซึ่งกลุ่มเหยื่อที่เขาเลือกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยอย่างที่ฝนได้เล่าไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือจะต้องเป็น ทำอาชีพเป็นนักเปลื้องผ้าหรือว่าเป็นโสเภณีอะไรทำนองนี้แล้วหลายครั้งเนี่ยที่เขาได้มีการล่อลวงมาก็จะบอกว่าต้องการที่จะจ้างงานแหละพอเขาข่มขืนอะไรเสร็จเนี่ยก็จะปล่อยพวกเธอให้หนีไปในระหว่างที่พวกเธอหนีไปในสภาพเปลือยเปล่าอะไรทำนองนี้เนี่ยเขาก็จะจบชีวิตพวกเธอด้วยการเหมือนใช้ปืนแล้วก็ล่าแล้วก็ยิงอะไรทำนองนั้นแล้วก็นำศพเนี่ยไปทิ้งไว้ตามจุดต่างๆซึ่งไอ้จุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆนะถ้าตำรวจเอะใจตั้งแต่ทีแรกที่ได้ค้นบ้านโรเบิร์ตเนี่ยมันก็จะพบหลักฐานด้วยนั่นก็คือแผนที่ alaska ที่มีหมุดปักอยู่พอเขาได้สารภาพแบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ตำรวจได้รู้ว่าจุดต่างๆที่ได้ปักหมุดมันคือจุดที่นายโรเบิร์ตเนี่ยเอาศพหญิงสาวเหล่านี้ไปทิ้ง ซึ่งพีคมากๆเพราะว่าจุดปักหมุดต่างๆนั้นเนี่ยมันมีถึง30แห่งเลยทีเดียวแต่ตัวนายโรเบิร์ตเนี่ยรับสารภาพเพียงแค่17รายเท่านั้นตำรวจก็ได้มีการจี้ถามต่อนะว่าอีก10กว่ารายที่เหลือเนี่ยไปไหนเขาเนี่ยก็ได้บ่ายเบี่ยงแล้วก็บอกว่าคุณไม่มีหลักฐานจุดอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่จุดที่ผมเนี่ยไปข่มขืนเธอแต่ไม่ได้ฆ่าทิ้งก็เท่านั้นเองโดยทุกๆคนเนี่ยที่เขาได้ลงมือไปนะแน่นอนว่าก็มีการเก็บหลักฐานอย่างอื่นด้วยนั่นก็คือเป็นพวกเครื่องประดับอะไรทำนองนี้เก็บไว้เหมือนกับเป็นถ้วยรางวัลว่าตัวเองเนี่ยได้ทำแบบเนี่ยไปแล้วกี่รายสุดท้ายแล้วนายโรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องจริงๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ลงมือมาหลายรายเลยมันจะมี17รายที่สามารถหาหลักฐานแล้วก็เอาผิดได้แต่มันก็ยังมีอีกหลายรายเนาะที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเหล่านั้นเนี่ยหายไปไหนแต่แน่นอนว่าการรับสารภาพในครั้งนี้เนี่ยก็พอจะเป็นประโยชน์ให้กับตำรวจที่ alaska ด้วยเหมือนกันเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันมีคดีที่หญิงสาวเนี่ยหายตัวไปอย่างลึกลับแล้วบางคดีเนี่ยไขได้ก็เพราะว่าตัวนายโรเบิร์ตเนี่ยแหละที่ได้ออกมารับสารภาพนะแล้วสุดท้ายพอข่าวเรื่องนี้ออกไปว่านายโรเบิร์ตเนี่ยถูกจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีผู้หญิงบางคนที่เขาเป็นเหยื่อแล้วก็รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเหมือนกับออกมาเป็นพยานในช่วงที่ศาลมีการตัดสินความผิดนายโรเบิร์ตเหมือนกันโดยตัวเธอเองเนี่ยก็ได้บอกนะว่าก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งที่เคยโดนนายโรเบิร์ตข่มขืนแต่เธอเนี่ยก็หนีออกมาได้นะมันก็เลยทำให้นายโรเบิร์ตเนี่ยถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตด้วยท่ามกลางอะไรมากมายที่แบบหลายคนก็ไม่พอใจเหมือนกันเพราะการที่เขาฆ่าคนไปเยอะขนาดนี้มันควรที่จะได้รับโทษอะไรที่มันรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าอย่างเช่นการประหารชีวิตแต่ว่ากฎหมายของ alaska เนี่ยก็คือมันไม่มีโทษสูงสุดเป็นประหารชีวิตนะทำให้ศาลตัดสินจำคุก 461 ปีเลยทีเดียวถ้าหากว่านับแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเขาต้องติดคุกไปตลอดชีวิตนั่นแหละหลังจากที่เขาได้เข้าไปอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วเขาก็แสบใช่ย่อยเลยแหละเพราะว่าบางวันเนี่ยเขาถึงขั้นที่จะคิดแผนหลบหนีแล้วก็มีการประดิษฐ์ประดอยระเบิดจากในห้องขังอีกด้วยซึ่งอันเนี้ยโชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นซะก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเขาอาจจะแหกคุกออกไปแล้วก็ได้พอเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการรักษามาตรการความปลอดภัยเรือนจำนี้เนี่ยเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นกว่าเดิมไปอีกเท่า2เท่าเลยแหละเพราะว่ากลัวว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกแล้วเวลาเนี่ยก็ผ่านไปจนถึงปี 2014 ตัวนายโรเบิร์ตเนี่ยก็อายุประมาณ 75 ปี ก็ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วแหละจนสุดท้ายชีวิตของเขาเนี่ยก็ต้องป่วยแล้วก็ล้มตายไปในเรือนจำในที่สุด ซึ่งเรื่องราวนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าจบไปแล้วนะ แต่มันก็มีเอกสารลับเนี่ยที่เขาออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าการที่เขาคนนี้ได้เสียชีวิตลงไปเนี่ยมันไม่มีการระบุสาเหตุการตายนะว่าป่วยเป็นโรคอะไรตาย แต่มันจะมีโน้ตเล็กๆที่ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยมีการทิ้งโน้ตไว้ให้ว่าห้ามช่วยชีวิตเขา ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งข้อความปริศนานะว่าทางเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยจงใจให้เขาป่วยตายหรือเปล่านะ เพราะว่าด้วยความที่ alaska มันก็ไม่มีกฎหมายที่จะลงโทษประหารชีวิตนะเนาะไม่แน่ว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งเนี่ยทำตัวเป็นศาลเตี้ยหรือเปล่าที่แบบประมาณว่าก็เห็นว่าป่วยไปแล้วก็ไม่ต้องช่วยก็ให้ตายไปเลยอะไรทำนองนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การคาดคะเนของฝนเท่านั้นนะ ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังไง แต่สุดท้ายแล้วฆาตกรคนนี้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงในที่สุด
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องของรัฐ alaska เป็น EP แรกของพวกเราเลยนะเพราะพวกเราไม่เคยนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมใน alaska มาเล่ามาก่อน
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ alaska เนี่ยก็คงจะรู้กันดีนะ มันเป็นเมืองเมืองนึงที่ค่อนข้างที่จะห่างไกลเอามากๆเลย แล้วก็คือถ้าเป็นฝนเนี่ยก็คิดว่าเมืองแบบนี้มันก็ไม่น่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้
ใช่แล้วอย่างที่น้องฝนเล่าไปนะครับว่าวิธีการลงมือของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้เหยื่อเนี่ยวิ่งหนีไปแล้วค่อยจัดการยิงทีหลังเนี่ยมันดูคล้ายกับการล่าสัตว์เลยเนาะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันก็จะมีบางสำนักพิมพ์เนาะเขาได้มีการเขียนไว้เหมือนกันว่านายโรเบิร์ตเนี่ยทำไปเพราะอะไรเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าแรงบันดาลใจมันมาจากการที่ตัวเขาเองอ่ะชื่นชอบการล่าสัตว์อยู่แล้ว แต่การล่าสัตว์มันอาจจะไม่เร้าใจเหมือนกับการล่าคนไง
อืม อืม
เพราะว่าสัตว์เนี่ยบางทีก็คืออย่างมากก็แค่วิ่ง
ก็คงเป็นความเก็บกดของผู้ชายคนนี้แหละเนาะที่แบบชอบล่าสัตว์มากเลยอยากหันมาล่าคนบ้าง
แต่จริงๆแล้วชีวิตเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเนาะ เพราะว่ามีทั้งบ้าน มีร้านขนมปัง มีลูก มีภรรยา ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้ได้
อืมใช่ก็ถือได้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรานะครับว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคดีใน EP นี้เนาะ
ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะเพื่อนๆที่เรายกมาแล้วเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นฆาตกรที่มีเป้าหมายชัดเจน มีโลก2ใบ
ใช่แล้วนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับดูแล้วก็ช่วยกันกดปุ่มติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่เราเนี่ยลงคลิป EP ใหม่ๆเนาะแล้วก็บอกอีกรอบนึงนะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับมีคลิป EP พิเศษนะครับอยากจะให้กับเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันนะครับสำหรับเป็นเหมือนกับ fan service โดยเฉพาะเลยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแฟนคลับเราถึงจะอยากดู
แล้วถึงจะรู้เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่สำหรับคลิปวันนี้ที่ฝนดูเหมือนกับว่ายิ้มหรือหัวเราะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
คือจริงๆไม่ได้รู้สึกตลกกับสิ่งที่เล่านะ จริงๆเรื่องที่เราเล่าเป็นเรื่องเครียดๆแต่บังเอิญว่าฝนสะอึกแล้วหยุดสะอึกไม่ได้นะเพื่อนๆ
อืม
นี่คือระหว่างถ่ายทำก็คือพยายามจะอั้นสะอึกตลอดเวลาแต่ทำไม่ได้ มันก็เลยจะมีหลุดออกมาบ้างนะคะ
เออ ใช่แล้วนะครับทุกคนก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเล่าเรื่องให้ฟังก็คือเล่าเรื่องให้ฟังนะไม่ต้องไปอินอะไรจนถึงขั้นที่ว่าใครยิ้มไม่ได้ใครหัวเราะไม่ได้เลย
ใช่ อันนี้คือบอกโน้ตไว้เป็นกรณีพิเศษไง เนี่ยหายหรือยัง
ใช่เพราะว่ามี เออเพราะว่าบางทีก็มีแบบบางคนเนาะที่เขาซีเรียสกับทุกอย่างเลยห้ามยิ้มห้ามหัวเราะห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามไปหมดเลยน่าจะไปหาอ่านเองเนาะ
ยัง <chuckles>
ใช่ไหม
ล้อแหมล้อเล่นไม่บางคนก็อาจจะให้เราต้องการที่จะอินกับเนื้อหา คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วคอนเซปต์รายการลึกลับจับมาเล่าเราเนี่ย
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่แบบลึกลับ ซึ่งมันก็จะรวมทั้งเรื่องที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ยังไขไม่ได้ หรือเป็นเรื่องคดีอะไรแปลกๆ แล้วเราก็เอามาเล่าก็คือเอามาเล่าให้ฟังในสไตล์ของเรานะคะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบจริงจังดูเหมือนกับเป็นแบบว่าเครียดมากๆ จนดูเหมือนกับผู้ประกาศข่าวมาอ่านคดีฆาตกรรมให้ฟังอ่ะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมคะ
อืม
คืออันนี้คือสไตล์ของเราเราก็จะเอามาเล่าประมาณว่าแบบเฮ้ยแกฉันไปเจอสิ่งนี้มาฉันอยากเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะ มันจะเป็นสไตล์ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ดังนั้นถ้าหากเห็นพวกเราในลักษณะที่แบบว่าอาจจะไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าดูเป็นกันเอง
ดูเป็นกันเองอะไรเงี้ย ก็คืออยากจะให้เข้าใจ
อืม
แล้วก็อย่างก่อนหน้านี้ค่ะ คือฝนเนี่ยก็ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์กับเพื่อนๆเนาะ ในคลิปที่พวกเราได้ทำกันมาเนี่ย มันจะมีแบบบางคอมเมนต์ที่เหมือนกับลักษณะประมาณว่า ทำไมถึงไม่ยอมบอกว่าคดีนี้ไขแล้วไม่ไขแล้ว ทำไมไม่เขียนลงไปในหน้าปกหรืออะไร อันนี้อยากจะบอกก่อนว่าสไตล์การทำหน้าปกของพวกเราอะค่ะ คือ เราอ่านเรื่องราวแล้วเราอยากจะถ่ายทอดมาแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น เราไม่ได้มี pattern การทำอะค่ะว่าเฮ้ยเนี่ยเรื่องเนี้ยถ้าไขแล้วต้องเขียนว่าไขแล้ว หรือเราจะต้องไปทำตามสไตล์ของใคร อันนี้คือมันเป็นสไตล์ของเรานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจ ซึ่งฝนนะเข้าใจอยู่แล้วว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นรายการลึกลับจับมาเล่าเราเห็นตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกนะคะ EP 1 จนถึง EP จะ200อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะเข้าใจกันดีค่ะว่าหน้าปกก็คือเราทำตามสิ่งที่เราอยากจะสื่อให้กับเพื่อนๆฟังเนาะอาจจะไม่ใช่เหมือนกับคลิปวิชาการอะนึกออกไหมที่แบบเฉลยข้อสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเฉลยคดีฆาตกรรมไม่ใช่แต่ถ้าคดีไหนที่มันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าอ๋อจุดเด่นของคดีคือการไขคดีเราก็จะเขียนบอกไว้ว่าอุ๊ยไขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
หรือบางเรื่องเป็นเรื่องลึกลับอย่างเช่นเรื่องเรือไททานิกใช่ปะ
อืม
ที่แบบเราอยากจะบอกว่าเอ้ยเรื่องเรือไททานิกอ่ะมันจมเพราะว่าอะไรเราก็เลยจะบอกว่าจมเพราะสิ่งนี้อะไรเงี้ยคือเราก็จะพยายาม represent ออกมาในเวอร์ชันของพวกเรา มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับหนังสือเรียนอ่ะอันนี้คือเก็บกดมากคืออยากจะเล่าให้ฟังว่าอ๋อเรื่องที่เราเอามาเราคิดแบบนี้เราก็เลยถ่ายทอดออกไปแบบนี้ค่ะมันก็อาจจะตรงใจเพื่อนๆบ้างไม่ตรงใจบ้างก็ลองคอมเมนต์แล้วก็ feedback มาได้ค่ะในเชิง positive เนาะ
ใช่ก็จริงๆน้องฝนก็พูดไปหมดแล้วเนาะแต่ว่าอยากจะบอกกับคนที่ ดูแล้วอาจจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยเปิดใจแล้วกันเนาะถ้าใช้คำว่าคับแคบมันก็จะหยาบคายไปนิดคนที่ไม่ค่อยเปิดใจจะชอบเอาช่องนี้ไปเทียบกับช่องนั้นเอานี่ไปเทียบกับนั่นคือทุกคนที่ทำหรือว่า content creator ทุกคนที่ทำผลงานออกมาเขาก็มีผลงานเป็นรูปแบบของตัวเองนำเสนอในแบบตัวเองแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดไม่มีใครทำงานส่งๆออกมาให้กับคนดูดูอยู่แล้วเนาะทุกคนทำออกมาด้วยความตั้งใจดังนั้นคือสนับสนุนแนะนำด้วยความที่ให้กำลังใจดีกว่า
ใช่
อย่าทำเชิงตำหนิแล้วก็ไปเทียบว่าทำไมไม่ทำแบบคนนั้นล่ะทำไมไม่ทำแบบคนนี้ล่ะ
นะคะ คำว่า content creator มันเป็นความหมายที่บอกในตัวอยู่แล้วเนาะว่าเราควรที่จะมีความ create ในรูปแบบของตัวเองแต่ถามว่าการที่เพื่อนๆ
อืม
feedback มาเราเปิดใจที่จะเอามาปรับไหมปรับใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นมันจะไม่มีลึกลับเวอร์ชันนี้เลยนะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆดูตั้งแต่ EP แรกๆอะลึกลับจับมาเล่าอะตั้งแต่ช่วงที่ไดมอนด์เล่าแรกๆคือบางทีก็มีมาอ่านให้ฟังเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นฝนยังเป็นแฟนคลับอยู่เลยนะ ฝนยังไม่ได้มาเป็นคนเล่าเองอะฝนก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้มันต้องมานั่งเล่าเรื่องให้เราฟังว่าเล่าแบบอ่านให้ฟังเราก็ไม่ชอบใช่ไหม ดังนั้นคืออะไรที่มันดูแล้วมันแบบไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยบอกกันได้ค่ะ
อืม
เราก็จะหยิบมาว่าอ๋ออันนี้เราน่าจะปรับกันได้ อันนี้ปรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะให้เราไปทำตามคนอื่นเป๊ะๆ 100% ไม่สามารถจริงๆค่ะ เพราะไม่ชอบก๊อปใคร
ครับก็ประมาณนั้นครับจู่ๆก็โทนเครียดเฉย
ประมาณนั้น หายสะอึกเลยเนี่ยเห็นไหมหายสะอึกเฉยเลย
เออ ก็เอาเป็นว่าพวกเราก็อยากจะบอกกับทุกคนเฉยๆครับว่าเราทำผลงานอะไรออกมาเราทำออกมาให้ดีที่สุดให้กับทุกคนที่รอติดตามในทุกๆ EP ทุกคลิปทุกคอนเทนต์ทุกรายการอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยไปยันรีวิวเที่ยวแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคลิปรีวิวเที่ยวกลับมาให้กับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าพักหลังเนี่ยคลิปไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยจะเริ่มกลับมามีคนดูเยอะขึ้นแล้วเพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ใช่ช่องเล่าคดีฆาตกรรมเนาะเป็นช่องส่วนตัวทั่วไปอะไรแบบนี้เพียงแต่ว่าก็พยายามจะผลิตคอนเทนต์อะไรหลายๆอย่างที่เพื่อนๆน่าจะชอบนะครับออกมาเยอะๆก็อยากจะให้รอติดตามในทุกๆผลงานของ
โอเค
Diamond แล้วก็ที่ทำร่วมกับฝนด้วยนะครับ
ใช่นะครับ จริงๆถ้าในมุมมองฝน ถ้าฝนมองอะค่ะ ช่อง Diamond Phachara เนี่ย มันดูเหมือนกับเป็นช่องที่แบบโอเค ด้านในมีหลายรายการ แต่ละรายการก็จะมีแนวเป็นของตัวเอง อย่างโอเค ถ้าลึกลับจับมาเล่าก็โอเค เอาอะไรเรื่องลึกลับมาเล่าให้ฟัง หรือถ้าเป็นมีอะไรมาโม้ก็คือเอาอะไรมาเม้ามอยหอยเสียบกัน หรือถ้าเป็นอะไรนะ พวกรีวิว spoil นิยายฆาตกรรมหรืออะไร มันก็จะแยกออกไป มันก็ต้องมีแบบโอเคเรื่องไลฟ์สไตล์บ้างอะไรบ้าง ก็คือก็ตามนั้นเนาะ คือเราไม่ได้ตั้งชื่อช่องว่าช่องคดีฆาตกรรม โอเค ถ้าเราตั้งชื่อช่องว่าคดีฆาตกรรมแล้ว มันก็มีแต่เรื่องฆาตกรรมทั้ง 200-300 คลิปที่ทำมาอ่ะ อันนั้นมันก็จะเป็นกลุ่มชัดเจน แต่อันนี้คือเราอยากจะบอกว่าเราตั้งใจที่จะแชร์โมเมนต์ดีๆให้กับเพื่อนๆดู มันก็จะมีหลากหลายรสชาติด้วยกัน เหมือนกับไอติมที่อยากจะเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูหลายรสนะคะ มันจะมีทั้งรสเครียดบ้าง ฆาตกรรมจ๋าบ้าง หรือจะเป็นเรื่องราวตลกที่แบบไร้สาระของพวกเราบ้าง อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจค่ะ
ใช่ก็เอาเป็นว่าชอบดูคลิปไหนก็กดคลิกเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ก็พอแล้วครับ
ครับผม สุดท้ายนี้ไม่พูดมากแล้วนะคะ หายสะอึกเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาดูทุกคลิป แล้วก็มีการแนะนำในเรื่องต่างๆ ก่อนหน้านี้ฝนก็ มีเขาเรียกอะไร feedback มาเยอะเหมือนกันเนาะกว่าเราจะปรับจะเปลี่ยนให้มันลงตัวได้มันไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ก็คิดว่าครั้งหน้ามันดีได้กว่าครั้งนี้อีกนะคะยินดีทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
อืม อืม ใช่แล้วครับ เพราะว่าทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แนะนำให้เราปรับปรุง พวกเราก็นำมาปรับปรุงด้วยความเต็มใจนะครับ จนมีเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เปิดกล้องเห็นหน้ามาในที่สุดนั่นเองนะครับ ก็นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของลึกลับจับมาเล่า EP นี้ที่มานั่งพูดกันยาวมากๆเลย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปมายันจบคลิปในวันนี้นะครับ แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจใน Facebook ก็เข้าไปกดไลค์ลึกลับจับมาเล่าได้เลยนะครับ
ใช่แล้วสำหรับ EP นี้เราลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพักชาร์จแบตกันสักวัน2วันแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานเข้มข้นอะไรขนาดไหนเนี่ยต้องรอตามกันค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้ารอกันอีกสักนิดนะครับ อาทิตย์หน้าเราหยุดกันนะ ก็จะไม่มีคลิปลงไปเลยทั้งอาทิตย์
มีสิมีคลิปวาเลนไทน์
ใช่ คลิปนั้นวันเดียวครับ แล้วก็หยุดยาวไปเลย1อาทิตย์
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ Happy Valentine Day ล่วงหน้านะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ